สวัสดีค่ะ มาชมต้นลิ้นมังกรที่ยายพรปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ชอบปลูกลิ้นมังกร <laughs> เต็มนะคะ ก็สี ขาทางนี้ไม่เหมือนใครนะคะ ยายพรปลูก ก่อนปลูกก็เป็นสีนี้นะคะ พอโตขึ้นมาเขาก็ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วกระถางนี้กระถางแม่นะคะนะคะ กระถางแม่นะคะ นี่ ถางเล็กนี่ก็ยายพรก็แยกเอามาปลูกค่ะ ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะกระถางใหญ่แล้วก็กระถางเล็กปลูกงามมากค่ะกระถางนี้สวยมากค่ะ ปลูกลิ้นมังกรค่ะ ค่ะ สวยจังเลย เหมือนงูเลยค่ะเหมือนลิ้นเลยนะคะ สวยมาก ค่ะ พรก็ปลูก ชอบปลูกลิ้นมังกรไว้นะคะ จะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะไม่ใช่ว่า อืม ตามกระแสนะคะปลูกนานแล้วค่ะ ปลูกไว้นานแล้วชอบถึงปลูกนะคะ เราชอบแล้วก็ปลูกนะคะต้นไม้ แล้วต้นนี้ก็ปลูกไว้เผื่อโดนน้ำร้อนลวกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ไว้เป็นยาทาแผลนะคะ เอ๊ะยายพรว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ทำไมเขาถึงเป็นเป็นรอยอย่างนี้นะคะนะ แปลกดีค่ะนะคะ ไม่ได้มีใครทำนะคะแต่เขาก็ปิดของเขานี้ขึ้นมา แต่แต่อันนี้ไม่มีนะคะ อยากให้เพื่อนๆมารับชมค่ะชมยายพรปลูกลิ้นมังกรนะคะเต็มค่ะ กระถางเล็กกระถางน้อยนะคะ ค่ะ มีกระถางว่างยายพรก็ปลูกค่ะไม่ได้ว่าจะเลือกเอาแต่กระถางสวยๆมาปลูกนะคะ มันมีกระถางว่างเราก็ปลูกค่ะ กระถางนี้ นี่ต้นต้นเก่าต้นแก่ค่ะต้นนี้ เราจะ ไปค่ะ ค่ะ ต้นแรกต้นนี้นะคะต้นใหญ่เลย ปลูกง่ายค่ะนะคะ เพื่อน แล้วก็นี่ค่ะนี่กระถางนี้ก็ปลูกเป็นสีเดียวกันนะคะแต่ออกมาก็เป็นสีไม่เหมือนใครนะคะเป็นสีนี้ค่ะ พอปลูกแล้วก็ก็เข้าเข้ากลายมาเป็นสีนี้นะคะ เขาจะแปลงเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้แต่พรไม่ไม่ได้ตัดค่ะตัดเนี่ยที่เสียๆตัดให้เขาออกค่ะ สวยดีนะคะเพื่อน นี่กระสางตัวแม่นะคะ <laughs> ตัวแม่ค่ะ ไม่ว่าต้นไม้หรือว่า สัตว์หรือว่าอะไรนะคะ เรารัก <coughs> เรารักเขาดูแลเขาเขาก็ รักเรานะคะเขาก็เริ่มเติบโตสวยงามค่ะ ค่ะ สวยๆค่ะ นะคะมีบานมะลุโรยยายพรก็ ค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็น ออมทรัพย์หรือไหลมาก็ไม่รู้นะคะนะคะต้นนู้นยาวขึ้นมาเยอะนะคะปลูกไว้นานที่พรไม่เคยดูนะคะ ปลูกไปเนี่ยค่ะ มีคนว่าโอ้ยปลูกทำไมเยอะแยะ เราชอบค่ะชอบเวลาว่างๆแล้วก็มีความสุขอยู่กับต้นไม้ โอ้ยใบนี้นะคะ พรก็เป็นคนชอบ รักต้นไม้รักสัตว์ค่ะ ค่ะ ต้น ต้นสองต้นต้นฝั่งนู้นกับต้นฝั่งนี้ ก็ เจพรกระถางแรกที่เจพรปลูกก็สองกระถางนี่แหละค่ะ กระถางฝั่งนู้นกับกระถางฝั่งนี้ค่ะ ปลูกแล้วก็ก็งามค่ะ นะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นต้นไม้แล้วก็สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะต้น ใบไหนนั่นแล้วก็มาตัดออกนะคะตัดที่เขาเสียออกเราไปตัด อย่าไปตัดทิ้ง นะคะ ตัดแค่ปลายๆที่ต้องเสียนี่ทิ้งค่ะ สวยมากค่ะ ลิ้นมังกร สีเหลืองข้างในสีเขียวค่ะ ก็เป็นว่านชนิดหนึ่งนะคะเนี่ย ว่านชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นว่านชนิดหนึ่ง แล้วก็ปลูกไว้นี่ก็ จะดูดอากาศที่เสีย ค่ะ นี่มา ดู ต้นลิ้นมังกรของยายพรค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้ยายพรจะไปฉีดยาแล้วค่ะ ต้องรักษาสุขภาพกลับมาเดี๋ยวจากทำงานก็นอนนะคะไม่ได้ มีโอกาสได้ไปหาเพื่อนๆก็เปิดไว้นะคะ ถ้าไม่มีโอกาสก็ ก็ขอโทษด้วยนะคะช่วงนี้ ต้องรักษาสุขภาพก่อนที่จะไปฉีดยาค่ะพระกลัวว่า กลัวว่าร่างกายเราจะต้านทานยาไม่ไหวนะคะเพราะว่ายายพรเป็นคนไม่มีเลือดนะคะ เลือดเลือดค่ะเลือดขาวเยอะเลือดสีแดงน้อยมาก หมอบอกว่าให้ยายพรพักผ่อนให้นอนนอนหัวค่ำก่อนจะไปฉีดยานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเลือดจางค่ะ ยายพรเป็นคนเลือดจางนะคะกลัวแต่แรงจะไม่พอนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ